สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายโปรนะครับ ผมเจอคนหนึ่งอะครับ ที่เขาเล่นโปรผมก็เลยไป add เพื่อนมา แล้วเขาก็เลยเล่นกับผมด้วยครับ แล้วตอนนี้ผมจะพาไปดูเพื่อนนี่ครับเขายังไม่ทันทำอะไรเลยชนะแล้วครับ ที่เห็นผมเป็นตัวแบบนี้น่าจะเป็นเพราะบั๊กหรือเปล่าครับ หรือไม่ก็บั๊กอะ <laughs> ก็คือบั๊ก แล้วที่เห็น map มันไม่มีรูปบ้านนี้ไม่อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ว่าผมโปร ที่จริง map มันไม่โหลดครับ พอ map มันไม่โหลดเราก็สามารถทะลุได้แต่นี่ไงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ map โหลดแล้วครับ ก็ทะลุไม่ได้แล้ว ผมจะฆ่าตัวตายนะครับ จะได้เห็นโปรแบบจะๆอ้าวเขาออกไปแล้วนี่ครับเอ้ยเขาตายนี่ครับ ไม่เป็นไรครับ รอดูตาหน้าก็ได้ครับ ยังมีอีกเยอะ นี่นะครับ เพื่อนเขามาแล้วนะครับ เพื่อนของทีมฝั่งตรงข้ามเขามาครับเขา มาจะมาฆ่าผมครับ นี่ครับผมตายครับ เพื่อนสองคนนี้เขาไม่ได้โปรนะครับ แต่ว่าเขาเป็นเพื่อนโปรครับ คือแบบว่าเขาเล่นมาด้วยกันอ่ะเหมือนเขาให้เพื่อนไปโหลดโปรมาแล้วก็แบกอะครับ แต่ว่าผมขอย้ำอีกรอบว่าผมไม่รู้จักกับโปรเลยนะครับ ผมแค่ไป add เพื่อนเขามาแล้วก็จะรอวันที่จะได้เล่นกับเขา แล้วก็จะอัดคลิปมาให้ทุกคนดูเนี่ยครับ แพ้ครับเพราะว่าโปรมันตายครับ นี่นะครับ ผมจะซื้อระเบิดครับ จะได้ฆ่าตัวตายนะครับ จะได้เห็นโปรแบบจะๆเลยครับ จะได้ไปดูมุมมองของโปรครับ ต้องซื้อปืนด้วยครับ เดี๋ยวเขาคิดว่านั่นไงโปรเขาวิ่งไปนู่นแล้วครับวิ่งไปนู่นแล้ว เห็นในแผนที่ป่ะครับเขาเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งอะครับเขาวิ่งไปนู่นแล้วครับนั่นเลขหนึ่งอะโปรครับ ผมก็จะฆ่าตัวตายครับ จะได้ไปดูมุมมองของโปรได้ครับ นี่ไม่ใช่คนนี้ครับนี่ไงดูครับเขาวิ่งโคตรเร็วครับโอ้โหทะลุไอวอลด้วย ตอนนี้ผมก็จะซื้อแต่ระเบิดครับ จะได้มาฆ่าตัวตายครับ จะได้เห็นมุมมองของโปรเหมือนเดิมครับ นี่ครับระเบิด ดูนู่นครับเลขหนึ่งเขาวิ่งไปนู่นแล้วโปรวิ่งไปนู่นแล้ว นั่นนะครับในแผนที่ครับวิ่งไปนู่นแล้ว ผมต้องรีบฆ่าตัวตายครับจะได้เห็นโปร ขอเตือนภัยอีกรอบนะครับคลิปนี้ไม่ได้เป็นการตั้งใจลงแรงนะครับ ที่ผมลงแรงก็เพราะนี่ไงโอ้โห เป็นคนเร็วโอ้โหชนะแล้ว ปืนพกเขายิงเป็นปืนกลเลยครับ ดูครับ ตานี้เหมือนเดิมว่าผมจะไม่เล่นผมจะซื้อแต่ระเบิด ผมนั่นไงครับเขาวิ่งไปนู่นแล้วนู่นแล้วเขาวิ่งไปนู่นแล้ว เพื่อนเขาก็ฆ่าตัวตายครับจะได้เห็นมุมมองของโปรเหมือนกันมั้งครับ เหมือนเขาไม่เคยเห็นมุมมองโปรครับ เขาเลยอยากรู้มั้งครับ เอานี่ไงครับ <laughs> บูย่าครับผมไม่ต้องทำอะไรโปรยิงอย่างเดียวเลยครับนี่คือการเตือนภัยนะครับว่าโปรมีประเภทไหนบ้างครับ นี่ครับเล่นยังไม่ถึง3เล่นยังไม่ถึง4 นาทีเลยก็ ชนะแล้วขอบอกอีกรอบครับผมไม่ได้ตั้งใจเล่นแรงถ้าผมไม่เล่นแรงเขาก็จะไม่ยอมเล่นกับผมแล้วผมจะไม่มีคลิปมาถ่ายให้ทุกคนดูครับ ไหนผมจะรอดูครับว่าตาต่อไปเขาจะเล่นเปล่าครับจะได้มีหลักฐานเพิ่มเติม เขาติ๊กเนี่ยครับเขาเล่นครับ อ๋อ เขา อ๋อเขาเชิญเพื่อนมาครับ นี่ก็จะเป็นอีกตานะครับที่เราจะได้เห็นโปรครับ อัน ขอย้ำอีกรอบนะครับคลิปนี้ไม่ได้เจตนา พาโปรมาแบกแรงครับ ผมมาทำคลิปให้ดูว่าโปรมีกี่ประเภทครับ มันมีประเภทใหม่เพิ่มขึ้นมาครับทุกคนจะได้ระวังตัวทันครับ ผมฝากไปแบนเขาด้วยนะครับ
ผมฝากไปแบนเขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง UID ไว้ใต้ล่างครับ ขออภัยที่พูดซ้ำนะครับ นี่นะครับผมจะปาระเบิดฆ่าตัวตายเหมือนเดิมครับจะได้เห็นมุมมองของเขาได้ดีขึ้น ดูนะครับดูครับ เอาผมไม่ตาย เอาแล้วโปร อ๋อโปร อ๋อชนะ ทำไมผมไม่ตายวะ มาดูนะครับผมก็จะซื้อระเบิดมาเหมือนเดิมนะครับ นี่เอ้าโปรเขาตายไปแล้ว อ๋ออย่าบอกนะว่าต้อง อย่าบอกนะว่า ถ้าเล่นโปรนี้มันต้องอ่อนให้ตาหนึ่งก่อนเหรอครับ อันนี้ข้อมูลใหม่ครับโปรนะครับ ฝากไประวังตัวด้วยนะครับ โปรนี้แทบจะสู้ไม่ได้เลยครับเพราะเขาวิ่งโคตรเร็วเลยมีโอกาสยากที่จะยิงโดนครับ เพื่อนเขาทำไมยืนนิ่งอะครับ ผมเปิดเสียงเพิ่มแล้วกันครับ เอ้าเพื่อนเขาจะฆ่าตัวตายครับ คราวนี้ก็จะเหลือ คนนี้แค่คนเดียวครับ คือผมสังเกตมาแล้วตาที่สองโปรมันจะตายครับ แล้วโปรก็จะกลับมาในตาที่สามครับ หรือว่ามันเป็นเงื่อนไขของโปรครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมฝากไปแบนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง UID ไว้ ใต้ล่างครับ ช่วยกันไปแบนกันเยอะๆครับ เขาจะได้โดนแบนครับ ผมจะเหมือนเดิมครับ ระเบิด ฆ่าตัวตายอย่างเดียวครับ ตอนนี้โปรเขาก็ยังไม่ได้ออกไปไหนครับ นี่ครับปาไปปาไป ตาย เอาแล้วทำไมผมตายท่านี้วะ <laughs> โปรยืนงงเลยครับทำไมต้องฆ่าตัวตายกัน เนี่ยผมพาไปดูโปรนี่โหวิ่งโคตรเร็วเลย นี่กว่าเครื่องบินเจ็ตอีก เครื่องบินเจ็ตยังอายเลยอะครับ ดูครับดูดู ดูตานี้เราเห็นเขาแบบจ่าๆเลยครับว่าเขาเล่นยังไง ดูดูดูเลยครับ ดูเลยครับ <laughs> เร็วจนทำเครื่องผมแหลกเลยอะครับ ดูดูดูครับ ดูดูดู โหวิ่งโคตรเร็วเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโหลดโปรเว็บไหนเนี่ยทำไมมันใช้อย่างนี้ โอ้โหโอ้โหเขาน่าจะมีหลายโปรอยู่มั้งครับ ใครรู้ว่าเขาโปรอะไรบ้างเม้นไว้ใต้คลิปหน่อยนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันเขาโหลดกี่โปรกันแน่ เพราะว่าผมดูไม่ทันครับ โอ้โหเขาสไลด์ลงล่าง ลงไปข้างล่าง เอ้าเขายิงทะลุ อย่าบอกนะเขาโปรมองเห็นคนด้วยเหรอครับ ผมก็จะปาระเบิดนะครับ บอกเลยโปรคุณบินแน่ ถ้าเกิดอยากให้โปรบินนะครับ ต้อง แชร์คลิปไปให้ GM นะครับ ในเพจ Garena Free Fire ก็ได้ครับเอาเขาชนะละ โปรเขาทำอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยทำให้ทีมฝั่งนู้นตายกันหมดเลย ซื้อระเบิดมาอย่างเดียวครับ อันนี้คือครั้งแรกที่ผมเคยเจอโปรครับ ครั้งแรกหรือครั้งที่สองก็ไม่รู้ครับเพราะว่าคลิปก่อนผมเคย คิดว่าคนนั้นเขาโปรครับแบบว่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคลิปนั้นเขาวิ่งโคตรเร็วเลย แต่ว่าโปรคนนี้เขาวิ่งเร็วกว่าเขาอีก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นโปรคนละเว็บกันหรือเปล่า แต่ว่าผมไม่แน่ใจครับเพราะผมไม่เคยโหลดโปร ต้องขอประทานอภัยที่เล่นแรงครับ ถ้าผมไม่เล่นแรงเขาก็จะไม่ยอมเล่นแล้วผมก็จะไม่มีคลิปมาอัดให้ทุกคนดูครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณแชร์คลิปนี้ไม่ให้ GM ครับ ผมขอร้องอย่าแบนผมนะครับ เพราะว่าผมมาทำให้ทุกคนรู้ว่ามีโปรอะไรบ้างนะครับ ทำไมเขาไม่กดกันนะครับ อ๋อ คนนี้เขาออกไปแล้วครับ ก็กดได้แล้ว ตานี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะกดยกเลิกก่อนหรือเปล่า เพราะว่าโหลดห้องก็น่าจะนานอยู่ครับ ขอร้องอย่ากดยกเลิกนะ อย่ากดยกเลิกนะ ผมขอร้องอ่ะ ทำไมโหลดห้องนานจังเลยนั่นไงเขากดยกเลิกกันได้อ๋อ <laughs> นึกว่าอ๋อเขาอีกอะ อ๋อเขาเชิญเพื่อนมาอีกอะ นึกว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปอีกตาหนึ่งให้ทุกคนดูแบบจะๆนะครับ ขอย้ำไว้อีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดส่งคลิปไปให้ทางเพจกาลิน่าอย่าแบนผมครับ เพราะว่าผมทำเพื่อคนทำเพื่อทุกคน ชนชาว Garena Free Fire ที่เล่นนะครับ ว่ามีโปรแบบนี้อยู่ด้วยให้ระวังตัวเอาไว้ครับ ตอนนี้ผมก็จะไม่ทำอะไรเหมือนเดิม ก็จะฆ่าตัวตายเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะปาระเบิดลงพื้นนะครับ นั่นไงเขาวิ่งไปนู่นแล้วครับ เขาวิ่งไปนู่นแล้ว เพื่อนฝั่งนู้นเขาดาวหมดแล้วครับ ดูครับเขาวิ่ง โอ้โหดูการสับของเขานะครับ ดูครับ โอ้โห ปืนพกยิงเป็นปืนกลเลยครับ ตอนนี้คงไม่ต้องบอกนะครับว่าผมจะฆ่าตัวตายเหมือนเดิม ที่เห็นแมปไม่โหลดผมขอย้ำอีกครั้ง เอา นี่ไงผมว่าแล้วมันต้องตายตาที่สองแล้วตาที่สามเขาจะกลับมา เป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆด้วยครับ ตานี้ก็น่าจะแพ้ ต้องขอประทานอภัยที่ไม่มีเสียงครับแต่ในคลิปแต่ในความจริงมันมีเสียงนะครับแต่ว่าระบบเสียงมันพังครับ ไอโปเขาได้พูดตอนนี้เขาว่าจะมีศัตรูมาทางซ้ายกับทางขวาแล้วมันก็มาจริงครับ ขอโทษนะครับที่ไม่มีเสียงมาบอก แสดงว่าเขาต้องโปรเห็นคนแน่ๆครับ เพราะว่าเขาสามารถบอกได้ว่ามีคนมาซ้ายหรือขวา แต่ต้องขอโทษนะครับที่ไม่มีเสียงครับเพราะระบบเสียงมันพังครับ ผม ดูครับเลขหนึ่งเขาวิ่งไปนู่นแล้วครับ โปรเขาวิ่งไปนู่นแล้วครับเขาต้องมีโปรทะลุบาเรียด้วยนะครับ โปรทะลุกับโปรทะลุบาเรียผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นโปรเดียวกันหรือเปล่า ดูเขาโดนวงเขาไม่เป็นไรครับหรือว่าความเร็วมันเร็วเกินไปจนวงทำ damage ไม่ทันหรอครับ ดูครับเขาใช้ ปืนพกนะครับปืนพกโอ้โหยิงโอ้โหโอ้ดีดเข้าหัวด้วยครับโอ้โห ถ้าจะโปรขนาดนี้นะ นี่นะครับตานี้ ผมมั่นใจว่าโปรไม่ต้องเดินทะลุบาเรียออกไปแน่ในเมื่อเขามีโปรทะลุบาเรียผมก็ไม่เข้าใจทำไมเขาไม่ทะลุออกไปทุกตาเลยครับ บางตาเขาก็ทะลุออกไปอ่ะเนี่ยเขาวิ่งไปนู่นแล้วเขาวิ่งไปนู่นแล้วเขาปาระเบิดใส่บาเรียคนตรงข้ามครับ เหมือนเขาจะ มีลูกกระสุนไม่จำกัดด้วยนะครับเพราะว่าเขาปาเป็นประทัดเลยครับ ดูนี่ครับแตกแล้ว ดูครับเหมือนโปรนี้เขาจะขึ้นบันไดไม่ได้นะครับเพราะว่าจะขึ้นบันไดทีมันน่าจะทะลุมั้งครับ เพราะว่าชื่อก็บอกอยู่ว่าโปรทะลุครับเพราะในคลิปไม่เพราะว่าคลิปมันไม่เพราะว่าในคลิปนี้มันไม่เคย มีโปรขึ้นบันไดครับ มันก็น่าจะทะลุบันไดไปเลยน่าจะขึ้นไม่ได้ครับ เขาถึงได้รอศัตรูลงมาจากบันไดอยู่ครับ อ๋อโปรติดครับโปรติดเอาไม่ได้ติดนี่หว่า อ๋อเขาวิ่งออกวงไปแล้ว ดูครับดู เนี่ยเขาเห็นศัตรูอยู่ข้างบนมั้งครับ ดูวิ่งพันยางได้ครับโอ้โห กี่โปเนี่ย ดูครับดู เขามุดเข้าไปอยู่ในกล่องครับแต่ทำไมมันถึงมุดไม่เข้าไปไม่ชิดนะ เขาวิ่งเข้าไปในนี้อีกแล้วครับ จากที่ผมเคยเห็นโปรทะลุปกติเขาจะทะลุไอวอลไม่ได้ครับแต่ทำไมโปรนี้เขาถึงทะลุไอวอลได้ครับนี่ครับเขาเห็นคนจริงด้วย เขายิงไปแล้วนะครับ โหชนะ นี่นะครับ ลองจะมาดูนะครับ เขาวิ่งทะลุออกไปแล้วครับ เนี่ยบางตาเขาก็ทะลุออกไป แต่บางตาเขาก็ไม่ทะลุครับ นู่นผมจะพาไปดูครับ ดูเขานะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับเขาปาระเบิดใส่บาเรียคนอื่นครับ แล้วคนอื่นเขาก็วิ่งหนีตายกันเลยครับ ดูครับ ดูครับ ดูดีดดีดเข้าหัวครับ โอ้โห แรงผมเพิ่มอ่ะ ต้องขอโทษนะครับที่ผมเล่นแรงมันเลยส่งผลกับคนที่เล่นกับผมนะครับ ผมต้องขอโทษกับคนที่เล่นกับผมด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมไม่เล่นแรงเขาก็จะไม่มาเล่นกับผมครับ แล้วผมก็จะไม่มีคลิปมาอัดให้คุณผู้ชมดูครับ เอาล่ะคลิปก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบใครอยากให้ผมจับผิดโปรก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมแชร์ไปทางเพจกลินฮาด้วยนะครับ ว่ามีโปรนี้ให้แบนคนนี้นะครับ ขอขอบคุณครับ บาย